เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะดึงดึง ผมรู้ว่าน้องแกไม่มีพิษมีภัยครับผมน้องแกแบบชิวๆเว้ยเราไปแตะน้องแกชิวๆชิวๆมันคงมันคงเฮ้ย สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม คิวและวันนี้เราอยู่เกม Happy Game อีกแล้วนะผมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผมที่เราเจอเจ้าหมูนะผม ซึ่งมันก็แดกไปแล้วนะผมให้กูทำไงทำใจดีไหมไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องทำไงต่อ ผมว่าเราต้องดึงขึ้น หูย เราดึงขึ้นแล้วทำไมมันดูโหดจังวะ โคตรโหดอ่ะดึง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  เราเอี้ยมือมันทำอะไรได้มือมันไม่เห็นทำอะไรได้เลย เอาอีกอันหนึ่งเฮ้ย ไป ดึงไป ดึงไม่ได้อีก เฮ้ยเราเราเราเอี้ยมดูตัวเราเอี้ยมไม่ได้อะทำไงอะ อ่าลองลองเข้าไป เราดึง ดึงอีกไม่ได้ พับเอ้ยโอ้ย ทำไมปากมันกว้างขึ้นอะแล้วก็ยืดยืดไม่ได้อะ หรือเราเอามือมันเป็นแบบจุดดึง มือมันดึงขึ้นดึงดึงไปเรื่อยดึงไป มันมีตัวอะไรโผล่มาไหมครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีแน่นอนเออมันตัวอะไรกะโหลกเหรอ หน้าตาอย่างกับแบบเออตาเลยอะตาตาคนอะ คนน่ากลัว แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับมาเถอะมา โอ้โอ้โห อุ้ยดึงเข้าไป ทำไงอะ ตามมันลากไม่ได้ครับผม ฟึบ อุ้ยโอ้โหไอ้ข้างนี้ตาไม่ค่อยๆโผล่มา ไอ้กะโหลกอะ เฮ้ยผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ อุ้ยมาเป็นลูกตาจริงด้วย โอ้ยนะ แล้วมันก็ควักออกมา อย่าบอกนะว่า มา ดึงดึงเออ holy shit เอ้ยแล้วเราต้องกระชากออกมา กระชากออกมา กระชากออกมาแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยกระชากไปกระชาก โผล่มาเป็นฟุตบอลเฉย ปุ้ม เฮ้ยตัวเราโดนกระชากด้วย โหอะไรอ่ะ ตัวตูโดนด้วยเหรอ ไปเราไปต่อ เอ๋วิ่งแล้วเอ๋ กำลังวิ่งครับกำลังวิ่งอยู่ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งไปเรื่อยๆโหเราก็เห็นแบบ พวกฉากที่เด็กเด็กแบบโดนปาดคอโคตรโหดอะ ฉากข้างหลังอะอุ้ย โดนแฟด มีการ save ด้วย เฮ้ย กดดูแล้วมันเป็นกระดุมอะ อุ้ยไอเด็ก เด็กหู มีแขนมีขาอันนี้ผมทำไงอะ โอ้เลี่ยนไปเลี่ยนไปเรื่อยๆเลี่ยนดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฟึบ แขนมันแอนได้แอนขึ้นแอนลง ฟึบ ปุ้ม โอ้อ๋อมันทำแบบนี้โอ้โหกูก็ทำตั้งนาน เราต้องลากไอ้มาโดนไอ้แก้มมันเหรอ ลากเข้าไป นี่มือประกบแล้วก็ เฮ้ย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 อย่าอย่าผมก็พยายามบังคับอยู่ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆฟึบมันเกาะแล้วว่ะ มันเกาะแล้วอ่ะท่านผู้ชมดูดิ มันเกาะแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะทึบมันมันกระชากออกมาเปล่า แล้วฟุตบอลเราไปติดไหนนั้นได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม อุ้ย แม่งค่อยๆถอดหัวว่ะ ยังไง ยังไง อ้าวทำอะไรอ่ะ ผมเอาไม่ได้ผมต้องทำไงต่อ ลาก โอ้โห อ๋อเราแหว่งได้ เราได้ฟุตบอลเฮ้ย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 กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นอเมริกาอย่าทำแบบนั้นน้อง กลัววิ่งไปเอาต่อฟุตบอลฟุตบอลกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวละครเรากลัวแล้ว อ๋อมันไม่ตามเราหรอ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มาดิมาดิ เฮ้ยมึงเฮ้ยผมลองกดดีไหมกดแล้วอะกดแล้วไม่เห็นมีอะไร เราวิ่งไปแล้วแม่งก็วิ่งตามมันเดินตามเรามันเดินตามเรามัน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 ตามกูมามันตามกูมาไอมันตามกูมา อุ้ยหัวแม่งหลุด โอ้ย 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 holy shit what the do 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 เลยตอนนี้ช็อตนี้ดูแล้ว อุ้ย คุณบอลแม่งโดนหัวกูเจ็บเป็นนะเว้ย วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป ยังไงต่อ ฟืบฟืบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละฉากโดนตัดหัวโดนนู่นโดนนี่ โหดเกิน Happy Game ต้องโอ้โหเกมต่อไป ไฟลุกโชนแน่ อุ้ย มีรูปหน้ายิ้มอยู่คือยังไง คืออะไรอะครับคุณกะทำให้ผมมีอะไรเหรอ คุณกลับทำให้ผมเป็นแบบนี้ และอยู่ในโถสีขาวแบบนี้ด้วยนะประเด็นอะอุ้ยโอ้โหของเล่นที่พังหมดเลยนะผมเรามาต่อกันดู เปิดมาเปิดไป มีตุ๊กตาอยู่ในนั้นมึงคิดว่ามันเป็นลูฟี่เหรอ ทำอะไรอ่ะ ฮะคือยังไงอ่ะอ่ะลองกดตรงนี้อ่ะกดตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย กดลูบูลูบาเอ้ย ทำไงอ่ะ รถไขรางฟึบ ยังไงอ่ะ อ๋อเราต้องเอาเลี่ยนไปใส่ตุ๊กตาให้ถูกต้อง ฟึบไข ไข ไขไปเรื่อยๆไขลองไขดูเฮ้ยแม่งเริ่มดีดเว้ยมันเริ่มดีด อุ้ย แงนโอ้โห แล้วเราก็ได้อะไรเนี่ย ที่ที่เสียบรถไฟเหรอ ใช่ไหมลองลองไปเสียบดูหนุ่ยนี่ ไม่ใช่ว่ะ รถไฟ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กอง ไม่ใช่ไอ้นี่ ว่ายังไงไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูบู ที่เสียบรถไฟเออกูว่าแล้วที่เสียบรถไฟชัวร์ แบบนี้ไป ปูนปูนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันพ่นพ่นค่อยพ่นฟองน้ำออกมาท่านผู้ชม ดูน่ากลัวจัง อุ้ยเป่ามาอุ้ย เราลองแตกมันมันแตกดู เฮ้ยมันก็ไปแล้วมันก็ไปแล้วอ่ะ เป่าเป่าแตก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 แล้วแตกดิ ไม่ทันอ่ะเป่าที่ อุ้ยอุ้ย อีกทีหนึ่ง ไป อีกทีหนึ่ง ว้าวเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อีกทีหนึ่ง อุ้ย ได้ที่ขายลานมาแบบเวอร์ชั่นดีกว่าเดิมนิดนึง เอามาไว้ให้กับนี่โอ้โหรถรถเอาเรามาไว้ให้กับรถ เราก็ไขไขให้มันอ่า มันไปมันไปแล้วไงโอ้ยตัวเราแม่งหูไอ้คิดมันมีมีหน้าหมามาติดกูต้องทำไงอ่ะกูขอไม่ทำใจ เอ้ยขอหน้าหมาหน่อยครับ ขอหน้าหมาหน่อยครับ ขอหน้าหมาหน่อยฟึบ โอเค มันกลับมาแล้วครับผม ว่าหน้าหมานี่มันดึงดึงไปหาตัวเรา เราเก็บยังไงต่อ ฟึบเลี่ยนเราอุ๊ยเราเราเลี่ยนไป หัวหัวหัวแม่งหลุดหลุดหลุดชัวร์ ทำไมกูกูบังคับอยู่ มันเอ้ยหัวแม่งหลุดจริงด้วยว่ะ แม่งสุดจุดว่ะ อุ้ย หน้าหมา หมามันดึงได้อีกเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย มีโอ้โหมือคนถุงมือ แล้วเราก็ดึงนี่มา เราได้ผมว่าเราดึงได้หวานเจี๊ยบ ผมเก็บอันนี้ไม้ตีกองนี่เอาไว้ใส่กับกองนะผมเอาไว้ใส่กับกองละ ว้าว ไงต่อไงต่อ โอ้ยมึงตัวอะไรเนี่ยกูตีไปเรื่อยแล้วกูได้ตัวอะไรมาเนี่ย พัมเพชรเหรอพับเพชรพับเพ่พับเพ่พับโพพับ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 บรอพับบรอ โอเคดึงไป เฮ้ย เอามันหนีอ่ะ เอาไว้ให้ ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเหรอ ทำไงอ่ะ อุ้ยถอดหัวได้ชิบหาย ผมถอดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อือ หน้าแม่งเริ่มพิลึกว่ะหน้าแม่งเริ่มพิลึก เอ้ยไอหัวเมื่อกี้เปล่าที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยผมไม่รู้อ่ะ ลองถอดไปเรื่อยเราถอดเอ้ยเฮ้ยทำไมมันเริ่มมีขนนะ หัวเริ่มแปลกๆแล้วเอ้ยไอ้นี่ไงใช่ไหม เอาเฮ้ยกูถอดอีกโอ้มือมือเลื่อนผิดเอ้ยหน้าแม่งเริ่มพิลึกว่ะ หน้าแม่งเริ่มยิ้มอ่ะท่านผู้ชมดูดิ เอ้ยชัวร์ชัวร์อือ ดึงมาใส่เออดึงมาใส่แล้ว โอ้โห ทำไมพี่น่ากลัวจังนี้ครับ พี่น่ากลัวจังเลยอุ้ยแม่งยืดแขนได้ด้วยอ่ะ อุ้ย ตัวเราเก็บ หมาแม่งกัด อุ้ยแล้วตัวอะไรโผล่มาตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะ เราได้อะไรอะกล่องมาเหรอ เอาไปใส่อะไรรูบิกเราไปใส่รูบิก รูบิกรูบิก เฮ้ยฮะฮะ เปิดมาไอหมวกมึงเป็นใคร ให้เล่นเหรอ เล่นลองดูฟึบเก็บมา อ่าเราเคาะที่หมวกมันได้นะตอนเนี้ยอ่าลองดูฟึบเฮ้ยไม่มี เฮ้ยไม่มีอย่าบอกอยู่ทางด้าน ขวาเฮ้ยโอ้โหโคตรรู้สึก กดกดไป เฮ้ย กดแม่เราได้เป็ดเป็ด เป็ดนี้มึงไม่ต้องยิ้มเลย เป็ดคืออันสุดท้าย เป็ดเป็ดทำไงเป็ดทำไงกับเรา ฮะทำอะไรกับเป็ดอะ ว่าลองดูลองดู ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย ไปกดไปที่เป็ดดีกว่ากดละมีเลือดขึ้นหยุดกดกดเลือด กดเลือด ฮะ ทำไมเลือดไหลเรื่อยๆเลยอะ แม่งน่ากลัวอย่างวะ อุ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย มันเริ่มโหดละ อุ้ย แม่งเริ่มมีเลือดไหลเยอะขึ้น คราวนี้ไหลแบบไหลยับยับ แล้วไงทำไมต่อทำใจดีไหม หรือไม่ทำใจดี ว้าตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ไม่ต้องร้องเลยร้องมา มันถุยมาเป็นไอ เศษนี่ ฮะ ให้เราไม่ได้ ไอตรงนั้นอ่ะ หุย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันยากกว่าเดิมว่ะ คล้ายๆรูบิก วี สอง กำลังคิดอยู่ ลองกดไป กดไป อุ้ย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 ไอ้มันไอ้หมอลำซิ่งมันนี่แม่งเต้นเต้นจัดอ่ะเอ๊ะเจ๊แดนแดนว่ะแดน เฮ้ยเฮ้ยฮะต้องทำยังไงอ่ะอ๋อวางวางวางเทียนเทียนต้องใส่เทียนใช่ไหมอุ้ยใส่ได้แล้วสวยงาม พลานยี่สิบบาท เอ้ยอะไรอะอะไรอะ จุดจุดไฟต้องจุดไฟต้องจุดให้ได้ต้องจุดให้ได้ กูต้องใช้นิ้วกูกูผมกำลังกดอยู่ตอนนี้ จุดวิบ ปึ๊บว้าวจุดได้สองอันเลยด้วย เฮ้ย ว้า ทำไมเป็นเป็นเป็นแบบนี้ได้อะ โอ้ย โอ้ยแม่งแดงกันหมดเลยคุณอยู่หนังสยองขวัญไอ้ส้นตีน เฮ้ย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 ทำไมมันสั่นอ่ะอย่าอย่าอย่า Holy dude my fucking you know ไรน้อง เฮ้ยโอ้โหแล้วแม่งโดนคนแล้วแม่งเราโดนจิ้มเหรอ วายตอนนี้เราเก็บเก็บคุณบอลก่อนแต่เราพวกเราโดนจิ้มเจ็ดโลโซเลโนละโนน เอ้ยเราตื่นขึ้น โอ้โหเราตื่นขึ้นแล้วแล้วมันก็มีฟุตบอลอยู่กับกูด้วยนะประเด็น เด็กชายนายชิม ได้ฟุตบอล กลับมาเฮ้ยอ้าวฟุตบอลกูอะ ฮะ กูสาดตะลุยและมึงตัวอะไรเนี่ย ฟึบ โอ้พากูหลับไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้าหมิ่นหมี พาตัวละครกูหลับแล้วกูก็ไปเจออะไรเนี่ยในโลกกว้างแห่งนี้มีใครอีกไหมที่ช่วยฉัน ช่วยฉันจากวันไล่ๆโอ้โหแล้วทำไมมันเป็นแบบ ที่อันเนี้ย โอ้โหอยู่ช่วงย้อนอดีตอ่ะ ไทม์ซัม อุ้ย เฮ้ยไอ้ยิ้มนี่ละไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้าหมิ่นหมียิ้มทำไม ตัวผมไป ฟึบ ฮะ เฮ้ยเราไม่ตก แต่หมีเราตกทำไงอ่ะจะบอกหนุ่มไปเอาตุ๊กตาหมี ตัวไอ้ตุ๊กตากระต่ายใช่ไหมไอ้ยิ้มอีกละแม่งเขมียบกูไป มันเขมียบกูไปโอ้โหแล้วกูไปอยู่โลกอะไรโลก After Earth โอ้โลกโอ้โลกนี้มันช่างสว่างสดใส นั่นน้องหมีเรา เราต้องตื่นจากฝันแห่งอเวจีแล้วล่ะ ตื่นขึ้นมา ว้าวฝันดีจังเลย ใช่หรือเปล่านี่ อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว ผมว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าไว้เจอกัน part ต่อไป ก็เราเจอกับน้องกระต่ายนะครับผมและผมก็เดินตามมันแล้วเราก็กลับไปเจอกัน part ต่อไปนะผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับกินข้าวอย่างอร่อยใครดูคลิปนี้ก็มีความสุขนะครับ อย่าลืมติดตาม part ต่อไปด้วยนะครับ bye